สวัสดีครับเพื่อนๆพรสงค์ชวนชมพระ พี่ๆน้องๆ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ที่ชมพระพรสงค์ วันนี้ ขึ้นมาเช้าหน่อยนะครับเพราะว่า มีพระให้ชม หลายองค์เลยนะครับเป็นพระ สวยๆนะ ก่อนที่วันนี้เป็นวันพระด้วยเป็นวันสมณะนะ วันดีมากๆเนี่ย เช้าเพื่อนผมก็โทรมาแล้ว จากนู่นเลย พี่พรสงฆ์วันนี้วันพระทำบุญรู้แล้วอย่างนั้น <laughs> ก็ถึงว่าเลยนะ พวก FC เขาบอกเนี่ยผมเข้าวัดทำบุญ สบายใจแล้วพี่นะ ก็นี่แหละ ความสุขมันอยู่ที่ใจเรา ทำมากทำน้อย ได้เข้าไปวัดไปได้ไปพูดไปคุยกันนะ เราเป็นคนโตแล้วอายุมากขึ้น ศึกษาความรู้กันนะ วันพระวันสมณะนี่แหละก็เรียกวันรวมคน นะเดี๋ยวนี้โควิดไม่ค่อยจะมีละไม่เป็นไร นะรวมคนถือศีล คนเข้าวัด ไปบางที่เขาก็มีหมากรุกนะไปเล่นหมากโขกันโป๊กปักนะสนุกสนาน แต่จะไม่มีไพ่ไม่มีไฮโลไม่มีอะไรหรอกนะ ก็นี่แหละ เขาเล่นชิงไหวชิงพริบกันย้อนยุคกลับมานะครับ วัยรุ่นเขาก็ไปอีกแบบหนึ่งนะ ส่วน เขาก็ไปกันต่างจิตต่างใจ ต่าง อารมณ์นะ ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น พรสงฆ์ก็ ยังว่าล่ะครับ ก็นำพระมาให้ดูก็ได้หลายอย่างต่างจิตต่างใจนะครับ ก่อนมาก็ใส่บาตรผมไม่ได้ไปทำบุญที่วัดหรอกทรัพย์ของข้าพเจ้า ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพานขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วหมู่มารขอให้พบพระศรีอานในอนาคตการนี้เถิดนะ เดี๋ยวก็มีอย่างนี้แหละนะครับจะมีอะไรนะครับ ขอบคุณมากนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะ บูชาพระกันมา เรื่อยเลยครับว่าให้เอาชื่อออกผมก็แหม ขออนุญาตจะเอาชื่อออกขออภัยนะครับ ก็ผมว่าเขาทำบุญนะ 2,000 3,000 5,000 องค์หนึ่งเขา 25,000 10,000นะเขาก็ช่วย เราก็เอาสิ ได้เงินไปเลี้ยงสุนัขจรจัดนะ เศรษฐกิจ ยังไม่ดีนะ รัฐบาลเขายังไม่มีการเลือกตั้ง ก็ยุบพรรคยุบสภาก็ว่ากันไปเรื่องของเขา เราไม่เกี่ยว เราเล่นแต่พระของเราอย่างเดียวบูชาพระอย่างเดียวนะ ถูกใจตรงไหนก็ว่าไปนะครับ จัดให้ทุกองค์แล้วครับท่านพระคุณเอ้ย จัดของดีๆให้ชมนะ ของดีเนี่ยมาให้ชมเลยล่ะไม่แบ่งให้ด้วยนะ อยากให้ได้ของดีๆ เจ้าพระคุณเอ้ยนะ พระพรสงฆ์ แต่ก่อนเราเรียกว่าพระลิเกนะ ครับโอ้โหเดี๋ยวนี้ ผมว่าเป็นพระเศรษฐีแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวนี้ ไปที่ไหนก็มีคนถามหาเมื่อวานผมไปจังหวัดปราจีนบุรีไปเจอ ท่านสจท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านบอกพี่พรสงฆ์ไม่ได้ยินข่าว พอตาเขาเล่าเป็นพระวังหน้า ก็พอมีไม่เยอะหรอกครับมีไม่กี่องค์นะ มีพอแบ่งปันได้คนละองค์สององค์ วันนี้จะต้องไปฝากเขา3 องค์ อ้าวครับ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธ ถวายพระสงฆ์จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้พบพระสิอานในอนาคตการนี้เถิด ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด แล้วก็วางแล้วไปนะ ขอบคุณ หลวงพ่อสมศักดิ์เลยเนี่ยนะเนี่ยมอบพระชุดนี้มาให้ผมเนี่ย เก็บไว้นะ ใครเผื่อใคร หลวงพ่อบอกของดีนะ ศักดิ์สิทธิ์มากหลวงพ่อสมศักดิ์วัดทวี พรสงฆ์หลวงพ่อได้มาจากผู้ใหญ่นะ ไม่ออกชื่อเขาละผู้ใหญ่ในวังนั่นแหละเขาว่างั้น แต่เสียชีวิตไปหมดแล้วล่ะในพวกนั้นนะ แม้กระทั่งผู้ใหญ่ก็เสีย หลวงพ่อก็เสียมรณภาพแล้วนะ ในองค์แรกนะเนื้อเขาก็ดีนะครับ ผมว่าสวยงามนะ ตามแบบของพรสงฆ์ครับ เนี่ย ผมไม่หวงใครนะ ใครโทรมาขอบูชาผม บอกมีงบน้อยเราก็จัดให้ใครไม่มี สวยหน่อยก็เราก็แบ่งนิดนึงนะเลี้ยงหมา สุนัขจรจัด3 วัน 5 วัน 2 วันแล้วก็ว่าไปนะ อันนี้จะมาถือโทษโกรธเคืองเลยนะครับเอาแค่ที่ได้ ครับ ดีกว่าไม่ได้แบ่งปันเพื่อนฝูงนะครับ พรสงฆ์มอบให้กับทุกคนแหละ ของดีๆก็ต้องแบ่งปันกันนะ ดีกว่าไม่ได้ ให้อะไรกันเลยนะครับ องค์แรกเขาก็ดูสวยดีนะครับเนื้อเขา จะขยับไปทางก้นครก นะผงวิเศษเขาได้เต็มองค์เลยนะสวยงามจริงๆและยังมีผงกำแพงเพชรนะ ความเหลืองเคลือบด้วยน้ำมันตั้งเอวบางๆนะครับ พระพรสงฆ์ เนี่ยเมื่อวานผมไป ปราจีนบุรีไปเจอเจ้าคณะอำเภอเมือง จังหวัดนครนายก วันนี้ท่านมาเป็นประธานประชุมเพลิง คุณยายผมนะครับ อ้าวเนี่ย องค์ที่สองเขาเนื้อดีนะครับพิมพ์ก็สวยงามนะ ท่านแหมขี่รถเบนซ์เก่า สมัยนู่นละมั้ง ผมก็แอบถามลูกศิษย์ว่าเอ้ยรถหลวงพ่อนี่คันเท่าไหร่วะ ใครก็มาถวายท่านไว้ไม่รู้มันนอกไม่ค่อยมีนะ เนี่ย รถที่เก่าเก่า โอ้โหติดเครื่องทีดังหุง เลยนะ ผมก็ตั้งใจว่าข้างบ้านมีรถเบนซ์อยู่คัน เป็นรถ230เนี่ย มันไม่ได้ใช้เว้ย ก็เลยถามท่านดูว่าจะถวายท่านจะดีไหมเนี่ยนะ ซื้อถวายท่านสักกี่หมื่นดีวะเนี่ย สักแสนนึงก็เอาแล้วมั้ง เนี่ยพรส่งไม่มีรถขี่กับเขานะ เกิดชาติหน้าฉันใดจะได้มีรถขี่ เป็นของตัวเองบ้างนะ ซื้อถวายพระซะให้เลย เดี๋ยวต้องลองไปถามดูนะ เผื่อเจ้าอาวาสท่าน จะได้ใช้ไปจะเป็นเจ้าน้ำเพอด้วยนะ แต่ตอนที่ผมแต่งงานเนี่ย พระองค์นี้แหละเป็นคนเจิมหน้าผากผม นะ ผมจำท่านจำไม่เคยลืมเลยนะทุกวันนี้ท่านเป็นเจ้าหน้าอำเภอแล้ว จะเป็นเจ้าคณะจังหวัดแล้วท่านบอกเนี่ย มีสายเรียกมาแล้วจะให้เป็นจังหวัดแต่ท่านก็ไม่เอานะท่านบอกแค่อยู่แค่อำเภอดีกว่าไม่เหนื่อยว่านะ เนี่ย คุณงามความดีของท่าน จากเป็นพระ ธรรมดาเจ้าวาดหนุ่มเนี่ยนะเดี๋ยวนี้ก็50 ฝ่าแล้วมั้ง นะ เป็นเจ้าหน้าอำเภอแล้วเจ้าหน้าอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก เนี่ยก็เจอท่าน ท่านเคยมาตอนที่ผมแต่งงานกับภรรยา ก็ได้หลวงพ่อองค์นี้มาเจิมหน้าผาก อันนี้มนต์มา วัดสันตยารามจังหวัดนครนายกเนี่ย ขี่รถเบนซ์เก่าเก่า เจ้าน้ำอำเภออะไรว่าขี่รถเบนซ์เก่าซื้อรถเบนซ์ให้สักคันนะใหม่ๆไม่ใหม่นะกลางเก่ากลางใหม่นะ สวยดีอ่ะมันจอดไปรถบ้านไม่ได้ใช้ รถแต่แก่ร้านทองมันตาย ก็ไม่ได้ใช้ก็วางอยู่เฉยๆเมียขับไม่เป็นขับเป็นแต่มันไม่ไขแล้วไปขี่ฟอร์จูเนอร์กันแล้วรถที่จอดอยู่ ผมที่แอบไปถามว่าที่จะซื้อให้สมภาร เจ้าวาดวัด เกิดชาติชั้นใดเราจะได้มีรถเยอะมีรถขี่เขาบ้างนี่ไม่มีรถขี่นะ อ้าวขอบคุณมากนะครับนี่เรื่องของพรสงฆ์ ขอบคุณพระอาจารย์เช อาจารย์เชนะ ผู้มีน้ำใจนะครับก็ผู้ใหญ่ใจดี นะครับที่มอบพระมาให้หลายองค์ ขอบคุณผู้มีพระคุณงานที่เช่าบูชาพระ สมเด็จบ้างอะไรบ้างโอ้แต่ละคน ช่วยพรสงฆ์มาก็เยอะมากมาย ครับ นี่ข้างหลังนี่สวยงามมากนะองค์เมื่อกี้นะ มันตั้งอิ่วนี่ ดำเลยก็แล้วกันนะแห้งมากเก่ามาก ครับสวยงามจริง องค์ที่สองเข้ามา เป็นพิมพ์ ฐานแซมนะครับ จัดเนื้อจะจัดให้ชมกันนะครับเส้นวาสนาขึ้นเต็มองค์เลยนะครับ บอกว่า พระไม่ได้หาง่ายๆนะ แต่พรสงฆ์มีแบ่งปันให้กับทุกคนเพื่อนฝูง นะ หมดแล้วก็หมดนะ พี่เขาโทรมามีอยู่ท่านหนึ่ง FC ผมโน่น อยู่กำแพงเพชรเนี่ยแม่ จองทุกองค์เหมือนกัน จองได้ไม่เป็นไรมาโชคดีก็เอาไป ไม่หวงไม่หวงนะพี่นะไม่เอ่ยชื่อแล้วเดี๋ยวชื่อเขาจะเสีย จองหมดเลยได้ เก็บไว้ให้ นะ ดีนะเขาต้องโทรมาจองอ่ะ แต่แกไม่โทรมาจองนี่เดี๋ยวคนอื่นเอาหมดนะ หมดเดี๋ยวจะเสียคำพูดดิ แต่แกให้ตังนะแกไม่เอาฟรีหรอกแกให้ทีเยอะๆเลย แกเอาไปส่งแล้วแกบอกแกมีความสุขนะ คนนี่แหละ คนนนทบุรีเนี่ยแหละโอ้โหชอบพระ สร้างวัดสร้างศาลาสร้างอะไรต่ออะไร บอกเอาพี่เอาไปเยอะๆไปแจกพวกที่เขาทำบุญนะ มาทำบุญสร้างศาลาวัดสร้างอะไรต่ออะไรคนเราลองสร้างศาลาเสร็จก็จะเดี๋ยวก็สร้างอย่างอื่นต่ออีก เดี๋ยวก็ไปหอระฆังเดี๋ยวก็ไป โบสถ์เดี๋ยวก็ไปอะไรไม่หยุดหรอกคนลองสร้างเนี่ย เหมือนอย่างพอส่งเนี่ยยกตัวอย่าง ตัวเองเราไม่ต้องเอาคนอื่นมายกกันนะ ก็ทำไปนั่นไม่หยุดตั้งเนี่ย สร้างโบสถ์เสร็จ ศาลาเสร็จวัดทวี สร้างศาลาเสร็จสร้างโบสถ์เสร็จก็สร้าง เมรุสร้างวิหารก็สร้างมาเรื่อยกันเนี่ย ก็ได้พระมาเนี่ยก็ไม่หยุดเนี่ยจะสร้างพุทธจารย์โตอีกแล้ว ข้าง วัดบางหลวงหัวป่าสาขาวัดระฆัง2หน้าตักกว้าง17เมตรสูง22เมตรตอนนี้โบสถ์12เมตรกว้างยาว15เมตรก็สร้างไม่หยุดไปอยู่ข้างบ้านแล้วอ้าวเนี่ย จะไปทำไงนะ เนี่ยเราเหมือนเราเติมบุญนะเติม ก็ถามว่า ผมมาคุยกันไปคุยกันมาเราจุดเทียนทุกวันน้ำเทียนมันก็หมดแสงเทียนก็หมดไป นะถ้าเราก็เหมือน ทำบุญตักบาตร นะ บำรุงพระศาสนาช่วยนั่นทำให้นี่สร้างไปก็เหมือนเราเติมบุญนะเหมือน น้ำใน โอ่ง มีอยู่เต็มโอ่งแล้วกินทุกวันทุกวันนี่ก็หมดนะเหมือนเงินเราทุกวันนี่แหละใช้ไปทุกวันทุกวันก็หมดถ้าเราไม่หามาสะสมไว้เก็บไว้บ้างนะ เนี่ยอย่างพรสงฆ์ก็หมดไปเยอะเลยหลายล้านเลี้ยงสุนัขจรจัด พอหมดแล้วก็จะทำไงก็ต้องหามาเก็บไว้เผื่อขาดแคลนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เก็บได้ก็แบ่งทำบุญทำบุญแล้วก็เหมือนกับเติมไว้นะบุญเนี่ยไว้ พบเจอชาติหน้านะ เผื่อจะได้ติดเวลาเราสิ้น บุญไปแล้วหมายความว่าเราตายไปแล้วเนี่ยจะได้เจอ หรือยังไงอาจจะได้เจอเดี๋ยวชาตินี้ก็ยังได้แต่เดี๋ยวกรรมมันติดจรวดเหมือนกัน บุญก็ต้องติดจรวดเลยนะทำไปมากๆเดี๋ยวก็ได้ขึ้นมาเองนะ กรรมติดจรวดใครสร้างกรรมอะไรไว้ก็อะไรเงี้ยไปแต่บุญมันก็ติดต้องบุญท่านก็ต้องติดจรวดเหมือนกัน ทำบุญทำกุศลเดี๋ยวก็ได้ความสุขได้ความดีอย่างน้อยๆก็มีความสุขอิ่มอกอิ่มใจนะเนี่ย มันของแท้นะ พูดยังไงก็มีเสน่ห์นะคนเราทำดีสักอย่างนะ ไม่ต้องกลัวนะ แต่ร้อนมากๆตอนนี้จะประคุณเลย นะ ขึ้นมานี่ก็ร้อนนะเปิดพัดลมจัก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  ทำให้ดีไม่ต้องกลัวนะ คนไม่เห็นผีเห็น ผีไม่เห็นเทวดาเห็นเทวดาไม่เห็น พระเห็นพระไม่เห็นก็โยมทูตเห็นนะ เนี่ยทำดีไป หมดเงินหมดทองก็เดี๋ยวก็ได้คืนมา แต่เราไม่ได้หมดในทางที่เลวร้ายอะไรนะหมดที่ทางทำคุณงามฟังดี อ้าวองค์ที่3 4นะครับ ผมจัดพิมพ์ที่สวยวันนี้พิมพ์สามแซมไปองค์ นะ เส้นวาสนาขึ้นเต็มองค์เลย ผงพิเศษจะเห็นเลยนะเม็ดขาวก้อนเป็นก้อนนะ ครับนี่สมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม ครับเนี่ย จัดให้ชมกันนะแต่ตามรูปแบบนะของพรสงฆ์ ดูแล้วก็ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ 0860183726 ก็ถามพี่พรสงฆ์อยู่แถวไหน อยู่จังหวัดปทุมธานี อำเภอคลองหลวงนะ ชุมชนประธานพร เขาเขียนว่าชุมชนคลองหลวง1คลองหลวง2คลองหลวง3คลองหลวง4คลองหลวง ของผมคงเป็นคลองหลวง5นะ ไม่ใช่ไอ้ของผม ขออภัยของผมคลองหลวง15นะตรงข้ามกับโรงกษาป แวะมาหาได้นะ บางคนก็วิ่งมาดูพระผมนะ ดูแล้วก็ไม่ได้บูชาอะไรก็ไม่เป็นไรหรอกครับเขาไม่ถูกใจนะก็ไปกลับไปนะ บางคนถูกใจก็เอาไปเยอะเลยนะมันก็ต่างจิตต่างใจ ไม่ว่าอะไรเลยนะครับแล้วแต่เขานะ ของมาอย่างนี้ นะผม ไม่ซีเรียสนะ ก็แหละคนรักเท่าพื้นหนังคนชัง เท่าผืนเสื่อเสื่อแล้วผืนใหญ่หนังแล้วผืนนิดเดียวนะ คนชอบ ก็มีไม่ชอบก็มีนะของมันอย่างนี้มัน จะไปอะไรกับเขานะ ชอบไม่ชอบบางคนก็ขนไปเป็นไอ้นี่เลยเยอะแยะเลยนะ มา5 เที่ยว7 เที่ยว10 เที่ยวก็ยังมาอยู่นั่นนะเขาก็ชอบเลยเอาไป บางคนมาเที่ยวเดียวเขาก็ไม่ชอบเลยเขาก็ไม่เอาไป ไม่รู้สาเหตุถ้าถามว่าทำไมมันไม่เขาไม่เช่าว่าพรสงฆ์ อันนี้ไม่รู้สาเหตุ ไม่สามารถตอบได้นะครับ ขอโทษขออภัยกับเพื่อนๆนะ บางคนเขาก็เช่าบานเลย อันนี้พอจะรู้สาเหตุที่เขาเช่าบานเลย เขาบอกเขาชอบ พิมพ์สวยเนื้อสวยนะ แล้วก็อะไรอ่ะ ไอ้เก้เนี่ยมันคงไม่เก้หรอกเขาว่างั้นนะ ก็หรอกพระชุดอย่างนี้จะมาเก้ได้ไงเขาก็พูดเขานะบางคนที่เขาชอบเนี่ย ผมเองก็มีหน้าที่ แจกจ่ายอย่างเดียวนะ ไม่คิดอะไร นะแจกแล้วก็ได้ตังค์มาด้วยแลกเปลี่ยนกันนะครับ ไอ้คนไม่ชอบดียังไงก็มา ก็ไม่ชอบก็เหมือนอย่างชอบรถเลยนะ แม่มีรถ ปิกอัพก็จะไปขี่รถเก๋งมีรถเก๋งก็จะไปขี่รถเบนซ์ ยี่ห้อฮอนด้าโตโยต้าบางคนขี่อีซูซุบางคนขี่โอ้ไปกันใหญ่ สารพัดต่างคนต่างชอบ พระก็ต่างคนต่างชอบนะชอบพิมพ์เก่ามั่งใหม่มั่ง อ้าวสครับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะทำบุญใส่บาตรกรวดน้ำ แผ่เมตตาให้กับนะครับบรรพบุรุษแผ่เมตตาให้กับตัวเองเทวดาที่ปกปักรักษา แผ่เมตตาให้กับผู้มีกรคุณนะ เนี่ยไม่ต้องกลัวนะมีความสุขแน่นะ แผ่เมตตาให้ผู้กับมีผู้มีกรคุณนะครับ เนี่ย เม็ดสีแดงปัดเลยนะชอบไม่ชอบก็ว่ากันนะ แล้วก็ นะฮะ จะมีความสุขเองนะครับ วันนี้ขอทุกท่านโชคดีนะครับคิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนาไอ้เรื่องชอบไม่ชอบชอบไม่ชอบบูชานี่ก็ว่ากันไปตาม เนื้อหาท้องเรื่องนะครับและแต่ความศรัทธาครับ แค่ได้ชมพระพรสงฆ์ก็เห็นได้ท่านได้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็มีความสุขแล้วนะครับ วันนี้ขอทุกท่านโชคดีนะครับ คิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนา นะครับมีแต่ความสุขความเจริญไม่ต่ำฝ่าคนไม่จนฝ่าใคร พอใดประเสริฐพอนั้นจะเป็นของทุกท่าน ทุกผู้ทุกนามทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้ เผื่อแผ่ อบอ้อมอารีซึ่งกันและกันนะครับ มีจิตใจเมตตา เพื่อเป็นการ นะครับดูแลเพื่อนฝูง ดูแลคนยากคนจนดูแลคนที่ยากไร้ฝ่าเรานะครับ รับรองได้ท่านไม่จนองค์นี้สวยงามมากนะครับเป็นพระสมเด็จเพชร นะครับเส้นวาสนาไม่มีแต่เกล็ดทะลุซุ้มคือเส้นวาสนา แหมผงวิเศษนี่ขาวขึ้นมาเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยนะพระของผมจะต้องมีผงวิเศษทุกองค์นะเพราะว่าเป็นพระกรุชุด นะ วังหน้านะจะบอกให้เลยก็ได้นะครับ สวยทุกองค์นะไม่ต้องห่วง และรับประกันนะ เก๊แท้เนี่ยนะรับประกันว่าเป็นพระวังหน้า นะ เนี่ยรับประกันได้เลยว่า ความสวยไม่เป็นรองใครนะครับสวยแบบ งดงาม นะดูเอาก็แล้วกันนะครับดูข้างหน้าและดูข้างหลัง วันนี้วันพระนะครับเนี่ย เว้นจากการฆ่าสัตว์อ้าวข้างหลังโอ้โห องค์นี้สวยนะครับ เว้นจากการฆ่าสัตว์ปานาอธินากาเมมุสาสุรานะหยุดกินกัน ครับเนี่ยสวยงามจริงๆนะ ใครจะมาทำพระแบบนี้เป็นของเก๊ไม่มีทางเลยครับ มีแต่ว่าจะหากันที่ไหนได้อ้าว แบ่งให้กับทุกคนเลยนะครับ โชคดีมีเงินใช้นะครับร่วมรวยด้วยกันทุกคนนะครับ ขอบคุณท่านมากนะครับสวัสดีครับ